ป้าคนเลี้ยงแบะวันนี้ โอ้โหเด็กเลี้ยงแกะ โอ้โห โอ้โห เด็กเลี้ยงแกะวันนี้โอ้โหเปลี่ยนอาชีพใหม่ป้า ถือเกี่ยวลงตรง ใส่ใหม่ว่าแค่ยากอีกโอ้ เด็กเลี้ยงแกะ ป้าผิวพรรณเด็กเลี้ยงแกะ ป้าตัว ป้าเด็กเลี้ยงแกะเบิ่งไม่รู้ ป้าเด็กเลี้ยงแกะวันนี้ ป้าตัว ตากแดดวันนี้ซุมือบ่
อืม
คือขาวแท้ ใส่ครีมยัง
เป็นหวัด
มันตื่นเต้นมันได้กินหญ้า เบิ่งพ่อกับลูกเขาป้า ตากแดดคู่มือก็ยังขาวใส่ครีมยัง
ใส่ครีมลัก <laughs> ยี่ห้อเดียวกับสบู่
เออ ลักนี่ยี่ห้อสบู่ลักบ่หรือว่าลักอลีเดียวนี่
ลักเอามาทานี่ครับ
โอ้ ไปแล้วไปแล้วลูกเจ้า กินพอจะต่อแต่แต่ ผิวดีเลยว่าเด็กเลี้ยงแกะปานเสนวนนี่